จาก Perch K นะครับบอกว่าพี่ครับถ้าเราใช้ฟิล์ม สองร้อย เราต้องปรับไปที่ สี่ร้อย ใช่ไหมครับ ถึงจะ under อันนี้ มาจากคอมเมนต์เลยวะเออน่าจะมาจากเรื่องของการถ่ายภาพซ้อน อืมใช่ครับ ก็คือกล้องมันจะถูกหลอกว่าฟิล์มที่เราใช้เป็นฟิล์ม สี่ร้อย ใช่ป่ะ สมมติอ่ะเขียนอีก ถ้าสมมติ สองร้อย ใช่ไหม สองร้อย เราได้ speed อันนี้ ไอ เอส โอ speed F ได้ speed สัก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กับ ห้าจุดหก อ่ะ นี่นะครับ ถ้าสมมติเราใช้ฟิล์ม สองร้อย คือวัดแสงได้ speed หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ได้ f ห้าจุดหก แต่ถ้าเราหลอกกล้องว่าตอนนี้เราใช้ สี่ร้อย นะ choice แรกกล้องมันจะเพิ่ม speed ให้เราเป็น สองร้อยห้าสิบ กับ ห้าจุดหก หรือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่าเดิม แต่เป็น นี่ครับ เออ แต่เป็น เอฟ แปด นี่คือค่าเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันก็จะ under ใช่ไหมฮะ เพราะว่าเราเปิด speed shutter แทนที่เราจะเปิด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มันก็จะ under นะครับ หรืออีกอีกอันหนึ่งเราเปิด speed เท่าเดิม แทนที่เราจะเปิดรูรับแสง ห้าจุดหก เราเปิดรูรับแสง แปด ใช่ปะเออ ภาพที่ได้มันก็จะ under นะครับ น้องเข้าใจถูกแล้ว ถัดมานะครับจากอ่านว่าอะไรวะสออาญาสออาญาขอโทษทีถ้าอ่านผิดนะฮะบอกว่าหนูเพิ่งลองเล่นกล้องฟิล์มค่ะ ถ่ายตามปกติค่ะ แต่มี สองรูปที่ double exposure โดยที่ไม่กดกรอฟิล์มอะไรทั้งนั้น เออนี่จากถ่ายภาพซ้อนนะฮะที่พี่สอนถ่ายภาพซ้อน อ่า ถ้าในกรณีนี้นะครับ น่าจะมีอะไรบางอย่างทางเทคนิคในการขึ้นฟิล์ม ที่มันเกิดข้อผิดพลาดกล้องเสียครับ เอาไปเช็คได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มีอย่างอื่น เพราะว่ากรณีที่มันจะเกิด double exposure ได้ก็คือฟิล์มไม่เดิน ฟิล์มอยู่ที่เดิม แต่สามารถถ่ายซ้ำ double เข้าไปในในเฟรมเดิมได้ แปลว่าฟิล์มนั้นนะไม่เดิน อาจจะรูหนามเตยขาด หรือตัวหนามเตยของกล้องเอง อาจจะแบบบิ่นไปแล้วอ่ะมันไม่สามารถดึงฟิล์มไปได้ มันเลยทำให้ภาพที่มันถ่ายอ่ะมันซ้ำลงไปนะครับ และทำให้ภาพที่ถ่ายมันซ้อนลงไปในภาพนั้นได้ โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ จากน้ำซันนะครับ หมุนตรงข้ามกับลูกศรใช่ไหมครับ หรือว่าหมุนตามปกติ น่าจะหมายถึงการขึ้นฟิล์มเนาะขึ้นฟิล์มปกติครับ แบบ ตามลูกศรธรรมดาเลยครับ ขึ้นฟิล์มปกติเหมือนเดิม คือการขึ้นฟิล์มในที่นี้นะครับ มันจะเป็นการ เรียกนะ เออ มันเป็นการขึ้นชัตเตอร์นะครับ ให้เราสามารถแบบกดชัตเตอร์ได้แค่นั้นเองนะครับ หมุนไปตามลูกศรปกตินั่นแหละครับ ในการถ่ายภาพซ้อนนะฮะ จาก วา เอ็น นะครับ บอกว่าสามารถถ่ายหมดม้วนแล้วใส่ถ่ายอีกรอบได้ไหมคะ ได้นะครับ มันก็มีคนทำนะฮะ ในการถ่ายภาพซ้อนที่ถ่ายทั้งม้วนจบไปแล้ว หมดทั้งม้วนแล้วก็กรอกลับทั้งม้วนแล้วก็มาใส่ใหม่ แล้วก็ถ่ายซ้ำลงไปที่เดิม แต่เราต้องแม่นจริงๆนะครับ อย่างบางทีเราใส่ฟิล์ม เราใส่ลึก เราใส่ตื้น ไม่เท่ากันนะครับ พอเราขึ้นชัตเตอร์ใช่ปะ เฟรมมันอาจจะไม่ตรงกัน เฟรมอาจจะไม่ตรงที่เดิม มันอาจจะแบบเหลื่อมกันนะ แล้วมัน มันไม่ใช่อ่ะ บางทีมันอาจจะไม่ซ้อนในจุดที่เราต้องการก็ได้นะครับ ทำได้แต่ไม่ค่อยนิยม เพราะว่าอาจจะเกิดการผิดพลาดได้ อันนี้เรื่องของการวัดแสงนะครับ Dream Flower นะครับ บอกว่าถ่าย under หนึ่ง stop ก่อน แล้วค่อยถ่าย over สอง stop เข้าใจถูกไหมครับ ถ่ายมืดแล้วค่อยถ่ายสว่าง ไม่ใช่ครับ มันมีอีกที่คำถามคล้ายๆกัน สมมุติว่าถ่ายรูปซ้อนหนึ่งรูป รูปหลักวัดแสงปกติ รูปสองวัดแสงให้ under หนึ่ง stop ผมเข้าใจถูกไหมครับ อันนี้ก็ไม่ถูก แปลว่าถ้าถ่ายซ้อนสองภาพในหนึ่งภาพ ภาพแรกก็ต้องตั้ง under หนึ่ง stop ภาพสองก็ตั้ง under อีกหนึ่ง stop จากภาพแรก ผมเข้าใจถูกไหมครับ เออ อันนี้เกือบถูกนะ ถ้าปิดคำว่าจากภาพแรกออกไปอ่ะ ถูกก็คือมันต้องถ่ายให้ under หนึ่ง stop เท่ากันทั้งสองภาพ ถ้าเราถ่ายภาพซ้อนนะครับ คือภาพแรกก็ under หนึ่ง stop ภาพที่สองก็ under หนึ่ง stop ก็คือทั้งสองภาพ under หนึ่ง stop เท่ากัน แค่นั้นจบ เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ภาพแรก อ่ะ มันมืด อันนี้คือมืดนะ ข้างบนเนี่ย มันมืดเป็นหนึ่ง stop ใช่ไหม แล้วก็ภาพที่สอง ชึบ ที่เราซ้อนเข้าไป มันก็มืดไปหนึ่ง stop เหมือนกัน อ่ะ ภาพหนึ่ง หนึ่งกับสอง เหมือนกันใช่ไหมฮะ หนึ่งก็ under ไปหนึ่ง stop สองก็ under ไปหนึ่ง stop พอสองภาพนี้มารวมกันอ่ะ ไอ้ ไอ้ความสว่างของภาพที่สองเนี่ย ชื้อ มันก็จะมา เนี่ยฮะ มันจะมาชดเชย under หนึ่ง stop เนี่ยให้ภาพแรก และในเวลาเดียวกัน ความสว่างของภาพแรกเนี่ย เห็นปะ ความสว่างของภาพแรก ก็จะมาชดเชยส่วนที่ under ของภาพที่สอง คือมันชดเชยซึ่งกันและกัน มันเลยทำให้ภาพซ้อน เออ มันเลยทำให้ภาพซ้อนที่เราได้ได้แสงที่พอดีนั่นเองนะฮะ มันก็มีหลายคนแย้งนะ หลายคนแย้งว่าทำไมต้องชดเชยไม่เห็นของผมถ่ายไม่เห็นจำเป็นต้องชดเชยเลย คือถ้าในกรณีของฟิล์มสีนะครับ ลองย้อนกลับไปดูทุก อี พี นะครับ ทุก อี พี ที่พี่สอนเรื่องการถ่ายภาพด้วยกล้องฟิล์มนะ พี่จำไม่ได้ว่า อี พี ไหน <laughs> ดูทุก ดูทุก อี พี เลยแล้วกัน เออ ช่วงของการรับแสงของ ของฟิล์มสีอ่ะ มันสามารถ over แล้วก็ under ไปได้สอง stop เออ textural range ของมันนะครับ มันสามารถรับแสงที่ over ได้ไปสอง stop แล้วก็ under ได้ไปอีกสอง stop เราสามารถถ่ายภาพที่ over ไปได้สอง stop และสามารถถ่ายภาพที่ under ไปได้สอง stop แล้วก็ยังสามารถได้ภาพทำให้ได้ภาพที่พอดี เพราะว่าไอ้ textural range มันนะมันยังสามารถเก็บ detail เก็บรายละเอียดได้อยู่ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ฟิล์มเนี่ยเราใช้เครื่องสแกนนึกออกไหมพอเราสแกนแล้วเราดึงภาพที่ over สอง stop นั่นลงมา detail มันก็ยังอยู่ หรือภาพที่ under เราสแกนแล้วเราดึงให้มันสว่างขึ้น detail นั้นก็ยังเห็นอยู่นะครับ อันนี้คือ textural range คือมันยังเห็น detail รายละเอียดของ texture ของภาพนั้นอยู่ แต่ถ้ามัน over ไปมากๆแบบเจ็ด stop อะไรเงี้ย หรือ สิบ stop อะดึงกลับมายังไง มันก็ไม่เห็น detail นึกออกไหมนั่นคือภาพ over ที่เป็น over exposure จริงๆนะครับ แต่ถ้า over แค่สอง stop under สอง stop เนี้ย เวลาเราสแกนเราสามารถดึงได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราเลยไม่เห็น เราเลยไม่เห็นการเปลี่ยนแปลงมันว่า เฮ้ย มัน over ว่ะ คืออยากให้จำง่ายๆก็คือถ่ายในค่าแสงที่เท่ากันแค่นั้นเอง ถ้าเรา under หนึ่ง stop ก็ under หนึ่ง stop เท่ากัน ถ้าเราถ่ายพอดีโดยที่ไม่ต้องชดเชยเลยก็ได้ ถ้าเป็นฟิล์มสีนะครับไม่ต้องชดเชยก็ได้ ก็ถ่ายพอดีก็พอดีทั้งสองภาพ เดี๋ยวมันไปซ้อนในฟิล์มมันจะ over นะครับ แต่พอเราสแกนเราก็สแกนให้มันมืดลง แค่นั้นเองจบใช่ปะแต่ในกรณีนี้คือถ้าเป็นฟิล์มสไลด์ซึ่งเราพลาด คือพลาดเลยนะครับ เพราะฟิล์มสไลด์คือเป็น positive ที่มันเป็นแบบนั้นอะมันแก้ไขยาก เขาก็เลยใช้เทคนิคนี้ในการชดเชยแสงเพื่อให้ได้ค่าแสงที่พอดีเป๊ะๆสำหรับการถ่ายภาพสไลด์นะครับ ส่วนถ้าใครถ่ายฟิล์มสีไม่ต้องชดเชยก็ได้ ถ้าไม่อยากชดเชยนะครับ ตามนั้น แต่ต้องวัดแสงให้แม่นแค่นั้นเองนะฮะ อ่ะ ปิดท้ายด้วยอันนี้นะครับ ไปไหนไม่รู้ก็แล้วแต่สินะครับ บอกว่าวิธีที่ว่ากดปุ่มกรอฟิล์มกับขึ้นชัตเตอร์ที่ในคลิปว่าจะใช้ได้กับกล้องทุกรุ่นหลายรุ่นก็จริง แต่สำหรับกล้อง Nikkormat แล้วเมื่อใช้วิธีในคลิปก็ซ้อนได้เหมือนกัน แต่เมื่อขึ้นฟิล์มเพื่อถ่ายภาพต่อไปแล้วภาพจะไปซ้อนกับภาพก่อนหน้า เพราะว่าฟิล์มมันเดินไม่สุดเฟรม อันนี้ก็แปลว่าสังเกต แปลว่าสังเกตกล้องตัวเอง แล้วก็มีคนมาตอบนะฮะ อันนี้พี่พี่ไม่ได้ตอบเอง พี่ยังไม่ได้ตอบ นั่นแหละ ก่อนที่พี่จะตอบ พอพี่อ่านแล้วพี่ก็ไม่ได้ตอบนะฮะ ปิง สิบหก เอ็ม เอส นะครับ บอกว่ากล้องแต่ละตัวมันมีการรีเซ็ตระบบขึ้นฟิล์มเองของแต่ละรุ่นครับ อย่างมิโนต้าผมถ้ากดปุ่มกรอฟิล์มจนสุด การขึ้นชัตเตอร์ แล้วขึ้นฟิล์มปกติต่อไป ปุ่มกรอฟิล์มจะไม่เด้งขึ้นมาทันที ทำให้เฟืองหนามเตยไม่เดิน เฟรมมันเลยทับกันครับ ซึ่งเราก็ต้องหาเทคนิคเอาเองครับ กล้องแต่ละตัวมันต่างกัน เออ พี่ก็จะตอบอย่างนี้เหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณน้องปิง สิบหก เอ็ม เอส นะครับ ที่มาช่วยตอบ ที่น้องมาคอมเมนต์นี่ก็ดีนะครับ จากไปไหนไม่รู้ก็แล้วแต่สีเนี่ย อันนี้คือเป็นคอมเมนต์ที่ดีมาก เพราะว่ามันเหมือนเป็นการแชร์นะ คือบางคนมันจะแบบพอมาดูแล้วอาจจะแบบทำตามเป๊ะๆอะไรเงี้ย แล้วไม่ได้ดูว่ากล้องตัวเองเป็นอะไรเป็นยังไงอะไรเงี้ย อย่างที่บอกว่าเพราะไม่ได้กดปุ่มเลยเลย แต่มันถ่ายซ้อนเองอะไรเงี้ย นั่นก็คือมันมันเกิดปัญหาที่กล้องนะครับ แปลว่านั่นแหละ เราก็ต้องสังเกตอุปกรณ์ที่เราใช้นะครับว่ามันเป็นยังไง อืม อย่างที่นี่แหละ อย่างที่น้องปิงพูดนี่แหละนะครับ ถูกต้องที่สุดแล้ว แม้กระทั่งปัจจุบันที่เป็นกล้องดิจิตอลใช่ปะนิคอน แคนนอน ฟูจิ หรืออะไรก็แล้วแต่ปุ่มต่างๆ มันยังไม่ได้อยู่ที่เดียวกันเลยนึกออกไหมแม้กระทั่งซูมอะซูมเข้าซูมออกยังหมุนเป็นคนละทางเลย เราจะบอกว่าเฮ้ยซูมเข้าหมุนทางซ้าย ซูมออกหมุนทางขวาอะไรเงี้ย มันก็ไม่ได้ เพราะมัน แต่ละยี่ห้อก็ทำไม่เหมือนกันนะเขาก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาเองอะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ โอเค ถ้าหากใครมีคำถามนะฮะ ก็สามารถถามเข้ามาได้เรื่อยๆ พี่ก็จะทยอยตอบนะฮะ จนกว่าจะหมดคำถาม แต่คิดว่าไม่น่าจะหมด น่าจะมีเรื่อยๆนะ เพราะว่าบางทีคำถามเล็กๆน้อยๆแหละ อืม บางครั้งนะครับ บางครั้งมันก็แบบเป็นความ เป็นความข้องใจส่วนตัวที่แบบ เฮ้ย จริงเหรอพี่ ใช่หรือเปล่าวะ อะไรเงี้ย ผมได้ยินมาว่าอะไรเงี้ย เออ เอามาถามได้นะ ก็เดี๋ยวพี่ก็จะทยอยตอบให้ คิดว่าน่าจะทุกคนนะ น่าจะทุกคอมเมนต์แน่ๆ โอเค แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ